มีข้างยูเรียนหนึ่งอย่างอ่ะออเดอร์นี้ขายอีกแล้วคนนะขอขายอีกข้างนึงออเดอร์นี้อ่าเบิ่งงาแท่งดีซี่ 4, มันลงได้บอโอเคลงแล้วคนโอ้ลงมากระดิดกลับอีกอสาม ามแห่งแดงพักโตก้คนสามแห่งแดงพักโต้เอาเรื่องนี้ผ่านทุกคนปั๊มเงินไปต่อจะคูณเงินขึ้นไปนเมื่อเราผ่าจะคูณเงินขึ้นไปเป็นสองเท่า ออเดอร์ที่ซื้อลอะออเดอร์ที่ซื้อขึ้นไปโอ้แต่กัดใกล้ถาดมันลืมเบิ่งพอดีตามทานเป๊ะเลยอ้าเบื้งเรามันจะทะลุให้เราได้ปอโอออเดอร์นี้ขึ้นบ่ไใดเพราะลืมเบิ้งไปนะว่า พอดีมันจากับทานแนวต้านตัวนี้พอดีอจากับทานพอดีเลยทุกคนตอนนี้กลาฟเป็นยังไงแล้วแบบเน็ตสาแหงค้างเลยตัวนี้มบอแลนเลยวินเสียป,ปิดแดงเพราะเรือซื้อ <Thank you. S 1> โอ้วินเสียนะแต่ว่าเนา็ตสาแหงทุกคนอาานอาบ่ไดนะ้นี่หนนะนี่ ่กะกลับมาอ่ะกลับมาเปลี่ยนหนึ่งูกเปลี่ยนเปลี่ยนสีหนึ่งออเดอร์ Order, นี้ขายเด้ออ่าโอ้เน็ตนีข้างๆมันจะซ่าแหงคนบ่ได้เลย ทุกคนยังได้ยินเสียงปกติบออย่างไดินได้บอินได้บอ,บอโอเคสวยงามทุกคนสวยงามอ่าไปตามปั๊บเงินไปต่อคนเอาเด้งแป๊บหนึ่งนะคนเด้อเน็ตซาเด้งออกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแซนหน้าจอใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคนเด้อีเคาะตลาดท่านอ่ะอานิตสาเอยเด้งออกสีได้อ่ะเดี๋ยวจะแซนหน้าจอใหม่นะคนเดี๋ยวแซนหน้าจอใหม่อ่าทุกคนเห็นกราฟบอ เนหน้าจอ,อบอตอนนี้อ้าวออเดินีีบอได้ออกไปเนาะมาเป็นยังงปั๊บเงินไปต่อคนอ,อออดอร์นี้ซื้อละ เดินตอน13สามนี้แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนได้วิเคราะห์ตลาดไป็นองกัเนาะวิเคราะห์ตลาดเปนอกาโอ้ว่าที่มันสลับกันในโซนนี้มันใกล้กับโซนแนวต้านแล้วมันจะสลับกันเนาะว่าจะโซนแนวต้านหรือโซนนะครับมันจะมักสลับกันอ่าเดิวเบิกกันเนาะว่าตอนนี้มันก็ขึ้นไปเป็นเขียวอยู่ลุ้นแต่ว่าตอนวี สามชีวิตสุดท้ายอ้าลงมาแล้วคนบอทันบลสุดซามันลงมากา่อนอ่าสบายดีคนเข้าไมา่เรื่องสบายดีอ้าขึ้นไปแล้วจังไดนิ่งได้บอโอเคสวยงามนโ้อคนสวยงามอ่าปลับเงินไปต่อไปต่อคนอาภัไยได้ตามว่าทางอ้าภัยตามอีกน่าจะมีกําไรเนาะอ่าพอเฮาเทศมากอะ ขาดซองไหมน,น้องนอ่ะออเดอร์นี้ซื้ออีกท่านหนึงด้อ่ะออเดอร์นี้ซื้ออีกค่านหนโอ้มันกาดทิมไส้ตอนท้ายนาอแต่มาลุ้นกันว่ามันจะขึ้นไปต่อได้บอกเป็นแท่งที่สี่อ้อลงมาแล้วอ่ามันทิมไส้ตอนท้ายน,น้อนย่อไส้น้อยหนึ่งเป็นได้ยุ่งจัง โอเคต้องมาลุ้นกันแต่ว่าเสี่ยงอยู่เสี่ยงอยู่เดี๋นี่ได้กันคุนได้อ่าโอเคเนาะต้องมาลุ้นกัน,อ,นอย่าเศร้ายิงเด้อลูกเด้ออย่าเศร้ายิงเด้อนี่โอเคสวยงามคนสวยงามอ่าเอาวินมา,าที่ออเดอร์ตร <order S 2> ริดนะคนเอาออกมาห้าออเดอร์หกออเดอร์เจ็ดออเดอร์แปดออเดอร์เก้าออเดอร์เก้าออเดอร์นะคนเราไปอยู่เก้าออเดอร์พลาดอยู่สอง อ่าทุกคนมีกำไรบอรทุกคนมีกำไรจีบบอถ้อาเก็เขามาอาจารย์ <Okay. S 2> ยังไงเกิดซับอ่าออเดอร์นี้ขึ้นไปหลายแล้วขอขายทุกคน้อตามได้ส่วนได้แต่ก่ะส่วนเทนีสิดีบออ่าออเดอร์นี้เซี่ยงเสี่ยงอ่ะโอเคลงแล้วพักโตได้บอเป็นออออเดอร์น,นี้เป็นแท่งพักโตได้บอวันนี้อาจารย์นํางตื่นครับ บอนี้เห็นมันขึ้นไปลายแท่งแล้วเบิร์นแมมันจะพักตัวได้บอ่ลจังใดบอสวิงนี้มีโอกาสอ่าโอเค้อ,เคองงามทุกคนงามเลยสวยงามเลยอ่าไปตามมีกำลังงามงามทุกคนวิดนมาห<ม>้าเอาโดยติดแล้วห้าเอา,เอาโดยติดแล้วคนไม่แรกกับโบแหงมานรักอ่าเนาะปั๊บเงินไปต่อคนไปต่อ ออเดอร์นี้สองคิตสองใจเด้ลขายใช่ไขายเด้มแต่ว่าบ่มันใจออดเดอร์นี้ญานมันจะเพราะมันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเนาะมันเกิดมาซองแห่งแดงแล้ยญานมันจะพักตัตซื้อเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน <S <S อ,อ้าลงมาต่ำกับตัวนี้ญ<ล>านมัน<ง>ชิดขึ้นอย<ง>ู<ง>่ในตอนท้ายกดดิกดดิดใหม่กดดิลงยาวว่าบ<น>่ได<ง>้เนาะมันยังก็ะเกิดขึ้นได้ในกระดานเทรดในการเทรดนี้หนึ่งวิมันก็ขึ้นได้โอเคยังไง อ้าวเน่เริ่มขึ้นแล้วนึ่ได้สามสองหนึ่งหนโอเคสวยงามเนาะอ้าทุกคนวินมาหกอเดรนติดแล้วจังไดมีกำไรกันย่บอทุกคนังันไดจังเดินอ้าวคือวาสันกดบอกือบงเวลาหนึวีกดบอกรับอ้าวไปต่อคนไปต่อก็จะเบิแงเกน่งเบอเดนนี่ซื้อนาะ เอาเดินนี้ซื้อขึ้นไปโอ้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปตามเส้นตัวนี้พอดีเนาะอ่าขึ้นไปตามตัวนี้ตามตาอ้าวปอดหักเนยกดสามวิยังปอดหัวมันได้เดยววะอ่าเอาเดินนี้ขึ้นไปตามพอดีขึ้นไปตามเส้นตัวก้อนนี้พอดีเนาะอ่าขึ้นได้ขึ้นได้อาจารย์เอาเดินี้โอเคมั่นใจอ่าในก้นยาได้อย่าได้ลูกย่าได้ลงมลอาจารย์ อ๋อใหม่วิกนอกดบ่ออกว่ะอ๋ออันนี้เอิญตั้งแต่นั้นเนาะชิปวีคนถ้าว่าวา่าใครที่เน็ตบอ่อซาหรือวอ่ายังไงน่าจะตามทานนะันเนาะโอเคทุกคนป้าคนงบเจ็ดสิบห้ากะได้มีเสาสองเหรียญกำไรเกือบห้าสิบเหรียญนะคนอ๋นทุกคนมีกำไรกันบอ่อทุกคนอาอชิปไปต่อบอลเรือย,อยังไงสรุปให้ได้เลยบอกว่าทุกคนมีกำไรบอร่อเพราะตอนนี้กวินมาเก็ตไม้ติดแล้วนะฮะกวินมาเก็ตไม้ติดแล้ว งามยวดกันไปก็ลองสรุปให้แน่ใจว่ามีไาาัยบวกภพยลบเท่าไหร่แน่ถ้าไพ่ตามนี่แน่นอนเนาะอาจจะบวกอยู่อ่าบวกซิมาคนอ่ามีไพ่บอที่ออกตามมาคนมีมีมจ้อะอาลองสรุปเบ,บ้างาให้แน่ใจว่ามีไัยบวกไพ่ลบเท่าไรแน่ถ้าเอาไพ่ตามนี่กะแน่นอนจะบวกมาอืมมกแต่บอกอกเป็นซั เบื้อมักคือคือบอกอย่างน้อ่ะลองลองสรุปให้แนนบอกว่าตอนนี้ใครบวกใครลบเท่าไหร่อ่าเบิ้อก่แล้วนะคถ้าว่าใครที่มีกําไรเฮาจะมีกําไรหลายคนเฮาจะหยุดเนาะถ้าว่ายังลบอยู่เฮาก็จะโอ้บวก15บวก10บเาะว่านี้ก็ได้กําไรมาอยู่47เหรียญเนาะครับชีเหรียญ1 2 3 4 5สอ่แทงลงที่ใหม่ อ่าโอเคเนาะเบิร์ดระบอลคนอ่าในรอบนี้ก็อาจจะได้พักก่อนเอาเวลาเอากะยังอยู่เจ็ดนาทีนะคนยังอยู่เจ็ดนาทีขอไม่สุดท้ายจ้ะอ่าลรยอมพับความเสี่ยงได้บมดละถ้าเอาไปสิออกตามในไหมออเดอร์สุดท้ายนี้ใดไดได,ไดมาเราจะไปอีกเป็นออเดอร์สุดท้ายนคนเนาะอ่าเป็นออเดอร์สุดท้าย มาเดี๋ยวเบิ่งกันบนโลกของมันนี่ก็ได้อ,อ่าเดี๋ยวเบิ่งกันเอาเรื่องนี้ทุกคนรถคู้เดียวไฟนี้อ่าขึ้นไปยาวอ,อ,อ่าตามได้ส่วนได้ทุกคนเนะออเดอร์นี้ซื้อขึ้นไปโอ้ชิบซองวิเนาะคนเะนาะเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้วิเคราะห์ตลาดเป็นกันอ่ามีการย่อไส้ทุกคนอ่าลงมาแบบนี้ เดาออเดอร์นี้ออกซื้อไปออเดอร์ของดออเดอร์นี้ได้ซื้อ้นไปลเบิรงกันะว่าออเดอร์นี้จะวินหรือบอกวินหรือบอวินเขาก็จะพักนะคนน่ะเพราะเราก็ได้กำไรหลายแล้วงบเอามาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าคนอ่ะงบประมาณอยู่ที่เจ็ดสิบห้ายังติดลบอยู่เหรียญหนึ่งจ้ะโอเคส่วนบอสหรือว่าจังไงอ่า ออเดอร์สุดท้ายนะคนวินทุกคนอ่าตามแผนเนาะออเดอร์นี้เจ้าวินหรือบอวินทากาจะได้พักนะคนเนาะอ่าทุกคนลองสรุปให้ใน,ในบอว่าตอนนี้มีไพ่บวกบไพ่ลบเท่าไรอันนี้บวกมาที่ห้าสิบเอ็ดเลี่ยญอ่าห้าสิบเอ็ดเลี่ยญอ่าลองสรุปให้ใน,ในบอทุกคน<ม>วินมาแปดไม้ติดนะคนแปดไม้ติดลบลบเกียรโ,โอ้ลบบวกเจ็ดโอ้เก่งหลายอย่างเลย ได้แล้วกันถอดเด้คอคน,น,นเด้อได้แล้วกันถอดอันนี้ก็สิถอดเหมือนกันเนาะโอ้บวก3าบวกหโอเคตึงหลายตึงหลายเนาะแต่ละคนโอเคนะเโโนาะฝึะเกเดโมก่อนก็นกได้เนาะอ่าเชิดเดโมก็ฝึกบไปอ่าเบิอร์ละบอกคนสําหรับไพท่ที่บวกไพ่ที่ลบอ่าบวก8โอเคตึงหลายเนาะสอนใส่อ่ะ,อะเบิอร์ละบอกคนเะข้าใจได้จ้ะโอเคเนาะอันนี้ก็ บอกอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเหรียญขอบใจทุกคนที่เข้ามามหอนในหอบนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในหอบต่อไปเนาะ,ะในเมื่ออื่นเวลาอยู่ที่สี่โมงนะคน,นะอะเวลาสี่โมงและบางเพื่อนนี่ตอนชิปโมงก็อาจจะขึ้นขอบใจทุกคนที่เข้ามาหอในหอบนี้นะคน,นบายบายแล้วเจอกันใหม่ในหอบหน้านะคน,น